ปัญหาก็คือว่า เห็นประชาชนเป็นเพื่อนเล่นมันยังไงวะ ไม่ถามจริง นี่ คิดว่าประชาชนเพื่อนเล่นนะ เพราะว่าการให้เหตุผลแบบนี้เนี่ยนะครับและย้อนแย้งมันสะท้อนให้เห็น นะครับว่าคุณมองประชาชนอย่างไร
อืม
เพราะการตั้งคำถามเดียว
ค่ะ
มันไม่จบเพราะมันเกี่ยวเนื่องมันพ่วงกัน
อืม
นะครับว่าเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ส่วนเรื่องเงินกู้เนี่ยและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลัก
อืม
ว่าคุณกู้ไม่ได้คุณก็แจกไม่ได้นะ
อืม
ว่าคุณไม่มีเงิน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณก็กลับหลังหันจากเดิมไม่กู้มากู้เนี่ย แล้วเรื่องหลัก นะครับว่ามีเงินหรือเปล่าก่อน
อืม
สองมีเงินแล้วเนี่ยจะแจกได้หรือเปล่าผิดกฎหมายหรือไม่ นี่ถามครึ่งเดียว คุณมีปัญญาแค่นี้นั้นรับเงินเดือนครึ่งเดียว
เออ
ก็มีปัญญาครึ่งก็จะรับเงินเดือนเต็มเดือนทำไม
ความรู้หมด
ความรู้ก็ครึ่งเดียว มันเรื่องอะไรกันล่ะ คือณเวลานี้เนี่ยครับประชาชน ซึ่งก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยใครก็อยากได้หมื่นไปถามเนี่ย
ก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ
อยากกันทั้งนั้น
อืม
นะครับก็แค่แจกข้าวสารแจกโรงทานคนก็ไปเต็มคนก็อยู่ท่ามกลางความยากลำบาก เพียงแต่ว่า เริ่มต้นมันก็ไม่ตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
หลอกมาตั้งแต่ปก นะครับก็คือ
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกเลยนะครับไม่กู้
มันมีปกก็
นะครับแจก
กู้
เหมือน
สิบหกปีขึ้นไป
อืม
และสุดท้ายมากู้ก็ จำกัดวงเงิน
อืม
นะครับ คือไม่ตรงอะไรสักอย่าง ทีนี้เนี่ยนะครับจากเดิมว่ารอคำตอบจากกฤษฎีกา จนกระทั่งเลขากฤษฎีกาเนี่ยบอกว่าทัวร์ลง
อืมออกมาโวย
ซึ่งไม่รู้ว่าทัวร์ไปที่กฤษฎีกาถูกได้ยังไงเนี่ยนะ จนกระทั่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับ
อืม
และวันนั้นเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีบอกตอนค่ำจะคุยกับรัฐมนตรีช่วย
อืม
วันนี้บอกได้คุยรัฐมนตรีช่วยแล้ว
อืม
รัฐมนตรีช่วยกับรัฐมนตรีว่าการนายกก็พูดไปคนละทาง
<laughs> นี่คุยกันแล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> สนุกหรือเปล่าเนี่ย คือสนุกหรือเปล่า คือถ้ามีความสุขก็เอาต่อกันไปแต่มันชี้ได้ชัดว่า ประเทศมัน มันไร้ระบบ นะครับและก็ไม่เคารพต่อประชาชนอย่างตรงไปตรงมา คือถ้าการประกาศอะไรไว้กับประชาชนแล้ว แล้วคุณไปดูแทดูแคลนความจำประชาชนได้ไง ก็รับปากไว้อย่างทำอย่าง
อืม ใช่
นะครับแล้วก็พูดเรื่องง่ายที่สุด เรื่องตั้งคำถามเนี่ย
อืม
ซึ่งไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย
ค่ะ
นะครับการเขียนเนี่ยนะครับร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชกำหนดไม่กี่หน้าหรอก นะครับผมก็พิจารณาเรื่องนี้กันมาหลายครั้งในเรื่องเงินกู้ตอนขณะที่อยู่ในสภา เพียงแต่ว่าทำไมคุณไม่ตั้งคำถามให้จบภายในทีเดียว
อืม
อื
คือแทนที่นะครับถามทีละตอนทั้งที่คุณต้องถามทั้งหมด ในแต่ละประเด็น ทั้งเรื่องว่าเงินดิจิตอลเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่า เรื่องเงินกู้สามารถทำได้หรือไม่ นะครับ ผิดกฎหมายหรือไม่ ในทุกกรณี
ค่ะ
คนที่เขามีความคิดความอ่านในการบริหารประเทศ เขาต้องตั้งคำถามในลักษณะอย่างนี้มันต้องจบ
อืม
ไอ้นี่ขนาดตั้งคำถามยังเลี้ยงโรคเลยเว้ย <laughs> ให้ยาพาราอยู่งั้นน่ะ ไหวเหรอ นะครับนี่นี่มันมันสะท้อนให้เห็น
ค่ะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าการไม่เร่งทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี วันนี้ก็คอรอมอเพิ่งผ่านวงเงิน นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าหลักการบริหารประเทศเนี่ย เจตนาที่ดึงเชงไอ้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดเนี่ย ซึ่งมีโอกาสทำตั้งแต่สมัยประชุมที่แล้ว
ค่ะ
และช่วงปิดสมัยสามารถเปิดวิสามัญได้
อืม
เปิดสมัยวันที่สิบสองนี่ก็ยังไม่เร่งนะเอาต้นปีนู่น แล้วก็ไปเสร็จเมษาใช้พฤษภาเนี่ย นับไปเนี่ยนะครับไปสิ้นสุด วันที่สามสิบกันยาก็ ระยะเวลานับดูดิใช้จริงๆเพียงแค่กี่เดือน หรือว่าต้องการรอให้วิกฤต เพราะเนี่ยนะครับการบริหารประเทศณขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะต้อง นะครับทำให้งบประมาณเกิดความล่าช้า โดยไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับ